รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Tech Check Up นะคะ อาจารย์ปรางนะคะณัชพักมิวสา วันนี้เรามาพบกันหัวเรื่องเทคนิคการตัดต่อสื่อวิดีทัศน์ด้วย CapCut กันค่ะ ในหัวเรื่องการสร้างสรรค์ผลงานด้วยเทคโนโลยีดิจิตอลกันนะคะ มาส่วนเนื้อหากันนะคะ การสร้างสื่อวิดีทัศน์ด้วย CapCut ค่ะ CapCut คือแพลตฟอร์มการสร้างสรรค์สื่อออนไลน์ที่ครบวงจรค่ะ ตั้งแต่ภาพ วิดีโอ โดยสามารถทำงานได้ทั้งบนคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน แล้วก็แท็บเล็ตค่ะ อีกทั้งยังมี เอ ไอ นะคะ ที่ช่วยแก้ไขวิดีโอและออกแบบรูปภาพบนเบราว์เซอร์ ไม่ว่าจะเป็น Windows Mac Android หรือว่า iOS เลยค่ะ CapCut อะค่ะ เป็นโปรแกรมสำหรับการแก้ไขวิดีโอที่ใช้งานง่ายค่ะ มีฟอนต์ มีเอฟเฟกต์ฟรี เป็นการเคลื่อนไหวที่ใช้ keyframe slow motion แบบลื่นไหลค่ะ มี chroma key และลดการสั่นไหวได้ด้วย เพื่อช่วยให้การจับภาพวิดีโอเนี่ยทำงานได้อย่างมืออาชีพ ทั้งรูปแบบออนไลน์หรือบนอุปกรณ์ต่างๆนะคะ สร้างวิดีโอด้วยฟีเจอร์ที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ การทำ CapCut นะคะ เช่นการสร้างคำบรรยายอัตโนมัติ การอ่านออกเสียง ข้อความการติดตามการเคลื่อนไหว หรือการลบพื้นหลังค่ะ เพื่อเป็นการแสดงตัวตนออกมา เป็นการสร้างกระแสบนโซเชียลค่ะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube ไอ จี WhatsApp หรือว่า Facebook เป็นต้นนะคะ มาดูวิธีการตัดต่อวิดีโอด้วย CapCut กันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะเริ่มสร้างโปรเจกต์ใหม่กันก่อนนะคะ เปิดแอปแล้ว แล้วก็แตะปุ่มสร้างโปรเจกต์ใหม่ค่ะ จากนั้นเราก็ไปเลือกคลิปต่างๆในมือถือของเรานะคะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็เลือกคลิปที่เราต้องการ จากนั้นกดเพิ่มค่ะ พอเรากดเพิ่มนะคะ มาดูที่แถบเวลาแล้วก็แถบเครื่องมือกันค่ะ จะเห็นว่าแถบเวลาอยู่ล่างกรอบ Preview นะคะ เป็นพื้นที่สำหรับการตัดต่อคลิปค่ะ ส่วนแถบเครื่องมือเนี่ยจะอยู่ด้านล่างของจอนะคะ มีเครื่องมือแก้ไขและตัดต่อเครื่องมือทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งคลิป การเพิ่มความเร็ว การใส่ข้อความ การใส่เสียงพื้นหลัง หรือว่าการอัดเสียงนะคะ ตอนนี้อาจารย์ใส่เครื่องมือให้เห็นนะคะ นี่คือเครื่องมือที่เราใช้อยู่เป็นประจำค่ะ ขั้นตอนถัดมานะคะ คือการตัดแบ่งบางส่วนของคลิปค่ะ หรือว่าการทริมนั่นเอง การทริมในที่นี้เนี่ยเราจะตัดต้นคลิปหรือว่าท้ายคลิปก็ได้ค่ะ เพื่อให้คลิปมีความสั้นลงนะคะ เพื่อให้คลิปของเรามีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ตรงตามความต้องการของคนตัดต่อนั่นเอง เห็นไหมคะว่าความยาวคลิปของเราคือแถบสีเขียวนะคะ เราสามารถทิมหัวให้มีการขยับเข้ามาเล็กน้อย หรือว่าทิมหางนะคะ ให้มีการขยับเข้ามาเล็กน้อย ก็จะทำให้คลิปของเรามีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ขั้นตอนที่ ห้า ค่ะ ก็คือการแบ่งคลิปนะคะ ถ้าต้องการตัดคลิปแบ่งเป็น สอง ส่วนนะคะ ให้ลากเส้น playhead หรือว่าเส้นสีขาวๆนั่นเองค่ะ ลากไปตรงตำแหน่งนั้นนะคะ จากนั้นก็กดแบ่งนะคะ หรือว่าการ split นั่นเอง ก็จะทำให้คลิปของเราจาก หนึ่ง คลิปกลายเป็น สอง คลิปได้แล้วค่ะ ขั้นตอนที่ หก ค่ะ คือการปรับความเร็วของคลิปนะคะ ทำให้คลิปของเราเนี่ยมีการเล่นเร็วขึ้นหรือว่าช้าลงได้นะคะ ในที่นี้มีการปรับอยู่ สาม ส่วนค่ะ มี speed มี curve นะคะ velocity ด้วย ในที่นี้ผู้ตัดต่อสามารถเลือกกำหนดตามความเร็วที่เราชอบได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ เจ็ด นะคะ คืออัดเสียงพูดค่ะ ขั้นแรกเนี่ยให้เราลาก playhead นะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการที่จะอัดเสียงค่ะ แตะบันทึกไปคำว่า record นะคะ แล้วก็แตะไอคอนสีฟ้าค่ะ เพื่อทำการอัดเสียง จากนั้นเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย แท็บตัวนี้ค่ะ ก็จะเพิ่มเข้าไปในไทม์ไลน์ของวิดีโอเรียบร้อยนะคะ เพื่อให้เราเพิ่มหรือว่าลดความดังของเสียงได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ แปด แล้วนะคะ ใส่ Sound Effect ค่ะ หรือว่าใส่เพลง ในที่นี้เราสามารถเลือกเอฟเฟกต์หรือว่าเสียงเพลงนะคะ จากหมวดหมู่ต่างๆของ CapCut ค่ะ เพื่อให้สอดคล้องกับเนื้อหาหรือว่าอารมณ์ในการเล่าเรื่องนะคะ ในที่นี้เราสามารถเลือกเพลงที่ปลอดลิขสิทธิ์นะคะ เพื่อที่เราจะสามารถโพสต์บนโซเชียลมีเดียต่างๆได้ค่ะ ขั้นตอนที่ เก้า ค่ะ คือการพิมพ์ข้อความหรือว่า text นะคะ เลือกคำว่าสไตล์นะคะ แล้วก็เลือกดูได้ค่ะว่าเราชอบสไตล์แบบไหน จากนั้นเราก็สามารถพิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะคะ ใส่เข้าไปใน CapCut นะคะ เพียงแค่นี้ดีไซน์ของเราก็จะเข้าไปอยู่ใน Text ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนที่ สิบ นะคะ การบันทึกวิดีโอนะคะ ในที่นี้เราเลือกเครื่องหมายการส่งออกหรือว่า Export ได้เลยค่ะ เพื่อทำการกดแชร์ออกไปสู่สาธารณะได้ค่ะ หลังจากที่เรารู้หลักการใช้ CapCut กันเบื้องต้นแล้วนะคะ คราวนี้มาลองใช้ซอฟต์แวร์จริงกันเลยค่ะ วิธีการแรกนะคะ เปิด CapCut ขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็เข้าไปคำว่า Import Import ในที่นี้คือการนำเข้าไฟล์ใช่ไหมคะ ตอนนี้อาจารย์เลือกไฟล์ที่เราต้องการนำเข้าแล้วนะคะ กด Select แล้วกด Import นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะลากไฟล์ทั้งหมดนี้ใส่ช่อง Timeline ตัวนี้นะคะ จะเห็นว่าตอนนี้เครื่องมือของเราหรือว่า Footage ของเราอะค่ะ อยู่ในที่ไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ จากนั้นค่ะ เราลองมาดูลำดับการเล่าเรื่องดูซิว่าตอนนี้มีภาพอะไรบ้าง ภาพแรกก็คือภาพการเปิดปฏิทินใช่ไหมคะ ภาพที่สองค่ะ คือภาพการมีไม้อะไรสักอย่าง ภาพที่สามอ่ะการโชว์ไม้ อันที่สี่ค่ะ ก็คือการแกะกล่องออกมาเห็นไหม อันที่ห้าค่ะ เปิดกล่อง แล้วก็จบแล้ว เรามาเรียงลำดับภาพกันใหม่นะคะ ในที่นี้ค่ะ เลือกไฟล์ที่เราเปิดกล่องกันก่อนนะ มาไว้อันแรกนะคะ เราเปิดกล่องเรียบร้อย จากนั้นนะคะ เราก็มาดูซิว่าเราต้องการให้เห็นอะไรอ่ะสมมติว่าต้องการให้เห็นไม้ใช่ไหมคะ เราก็เลือกซีนนี้ค่ะ ไปไว้อันที่สอง ปึ๊บแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะโชว์แผ่นกระดาษใช่ไหมคะอ่าไปไว้อันที่สาม และอันสุดท้ายค่ะ ก็คือในการเปิดปฏิทินเรียบร้อยแล้วที่เราติดตั้งใช่ไหมคะ ลำดับภาพมาเช็คอีกทีซิอันแรกค่ะ เปิดกล่อง เปิดกล่องเสร็จแล้วเราก็มาแกะไม้ แล้วเราก็ดูภาพปฏิทินใช่ไหมคะ แล้วสุดท้ายก็คือเปิดปฏิทิน อาจารย์รู้สึกว่ามันยังแบบลำดับภาพผิดใช่ไหม เราสลับสองอันนี้ อ่า เปิดกระดาษ แกะไม้ แล้วเราก็เปิดปฏิทิน เรียงลำดับภาพเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่าวิธีการถ้าเราจะทำให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เราสามารถเอาผลลัพธ์นะคะ เปิดต้นก่อนก็ได้นะคะ โดยการกด Duplicate นะคะ กด Copy แล้วก็กดวางนะคะ เอาเส้น Playhead จำเส้น Playhead สีขาวได้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็กดวางนะคะ แล้วเราก็ลากแทรกเข้ามาไว้ตรงกลางแบบนี้ เท่ากับว่าซีนนี้จะมีอยู่สองอันเลยนะคะ อันแรกคือเปิดปฏิทิน และอันสุดท้ายก็เปิดปฏิทินเช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นอาจารย์สอนให้ทำอะไรบ้าง การ split คือการแบ่งแยกคลิปใช่ไหมคะ เลือกที่คลิปค่ะ จากนั้นไปคำว่า split split อยู่ตรงไหนหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เราสามารถเลือกตำแหน่งที่เราต้องการแบ่งแยกคลิปนะคะ เช่นคลิปนี้เนี่ยค่อนข้างยาวเลยเห็นไหมคะ เราจะต้องเปิดกล่องมา แล้วเราก็มีการซูมเข้าไปนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าค่อนข้างยาว อาจารย์ก็จะหั่นตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะ เราเอาเส้น playhead วางไว้ค่ะ แล้วก็คลิกคำว่า split จะเห็นว่าคลิปนี้จาก หนึ่ง คลิปนะคะ กลายเป็น สอง คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ อาจารย์ขยายให้ดู ขั้นตอนที่สอง เราดูการ trim จำได้ไหม trim คืออะไร trim คือการที่เราจะต้องยืดหดตำแหน่งหัวท้ายของคลิปใช่ไหมคะ เราลองดูซิว่าเราสามารถ trim คลิปตัวนี้ได้หรือเปล่านะคะ อ่า คลิปนี้ค่อนข้างยาวมากเกินไป อาจารย์รู้สึกว่าตรงนี้ไม่ค่อยสวยนะคะ อาจารย์ต้องการ trim มันออก อาจารย์ก็เส้น playhead วางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ลากตำแหน่งท้ายคลิปค่ะ หดเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ อ่า นี่คือ trim เรียบร้อยแล้ว ดูซิว่าส่วนนี้เราต้อง trim อีกไหมอ่า ตัวนี้อาจารย์ขอ trim อีกหน่อยนะ นี่เห็นไหมคะ นี่คือวิธีการ trim หัวและท้ายของคลิปนะคะ สองเครื่องมือแล้วนะ เราไปต่อที่การใส่เทคกันนะคะ เราไปที่คำว่า text ตัวนี้เลยค่ะ ปึ๊บ อ่า จากนั้นค่ะ เราก็จะมีเทคให้เราเลือกเห็นไหม กดคำว่า default กดคำว่า effect นะคะ ก็จะมีเครื่องมือให้เราเลือกเยอะมากเลยใช่ไหมคะ อ่า มีคำว่า template ด้วย เห็นปะ อ่า สมมติว่าอาจารย์จะเลือกตำแหน่งตัวนี้แล้วกัน คลิกค่ะ อ่า คลิกเสร็จปุ๊บ อาจารย์ก็จะลากตัวนี้นะคะ ไปใส่ที่ช่อง ไทม์ไลน์ อ่า เท่ากับว่าตอนนี้คลิปของเรามีเทคเรียบร้อยแล้วนะ เห็นไหมคะ มีเทคเรียบร้อยแล้ว แต่จะเห็นไหมคะว่า ไทม์ไลน์มันจะวางอยู่แค่ส่วนนี้เท่านั้นเองนะคะ อาจารย์ขอเลื่อนให้เทคตัวนี้อยู่ที่หัวคลิปนะ อาจารย์ก็จะเลือกตัวนี้ไว้ด้านหัวคลิปนะคะ จากนั้นค่ะ เราอยากเปลี่ยน text ใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็นคำว่า diary walk นะ ดับเบิลคลิกนะคะ ก็จะเห็นว่าข้อความตัวนี้สามารถแก้ไขได้ค่ะ อาจารย์จะเปลี่ยนเป็นคำว่า calendar แล้วกันนะ อ่า เป็นคำว่า calendar นะคะ แล้วอาจารย์ก็จะใส่แก้คำนี้คำว่า walk นะคะ เป็นคำว่า setup แล้วกันนะ อ่า เรียบร้อย เพียงพอไหม ถ้าสมมติว่าเราอยากให้ข้อความนี้ยาวมากกว่านี้ เราก็เลื่อน trim ออกมาค่ะ ให้กว้างมากขึ้นนะคะ เมื่อกี้เราใส่ text กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ไปต่อที่ใส่เสียงกันค่ะ เรากดคำว่า audio นะ แล้วเราก็เลือกคำว่า music ค่ะ music นี้นี้ก็จะมีทั้ง music มี sound effect มี add track ด้วยนะคะ ไปคำว่า sound effect ถ้าเราอยากได้เสียงประกอบนะคะ สมมติว่าอาจารย์มองว่าอาจารย์อยากได้เพลงน่ารักน่ารัก อาจารย์ก็จะพิมพ์คำว่า cute นะคะ เข้าไป จากนั้นค่ะ โปรแกรมก็จะคำนวณเพลง cute ๆมาให้เรานะคะ แล้วเราก็เลือกเพลงค่ะ จากการฟังเนาะ สมมติว่าอาจารย์จะเลือกเพลงแรกนะคะ อาจารย์ก็จะลากแถบเพลงลงมาตรงตำแหน่งนี้ค่ะ แล้วเราก็ลองฟังเพลงดูนะ จะเห็นว่าเพลงค่อนข้างดังใช่ไหมคะ เราก็เลือก select ที่แถบ timeline ตัวนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ไปปรับลดความดังของเสียงกันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ใช่ไหม แล้วเราก็ลบอยู่ที่แปดแล้วกันนะคะ ลบแปด แล้วลอง play ดูซิ อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะเห็นว่าวิดีโอของเราเนี่ย ความยาวอยู่ที่ประมาณนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ขยับเพลงให้เท่ากันกับวิดีโอนะคะ เลื่อนหดมาแบบนี้เลย จากนั้นเพื่อความเรียบร้อยค่ะ เราเลือกแถบตัวนี้แล้วกดคำว่า fade out นะคะ ก็จะเห็นว่าแถบความดังของเพลงเนี่ยจะมีความค่อยๆลดลงตามลำดับนะคะ จนจบเพลงนะคะ แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ เหลือแค่ Export แล้ว กดคำว่า Export นะคะ แล้วเราก็ไปเลือกปลายทางซะว่าเราอยากให้ Export ตรงไหนนะคะ อาจารย์เลือกค่ะ เลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะแก้ไขชื่อ Title หรือว่าชื่อไฟล์นะคะ แล้วเราก็ดูตำแหน่งค่ะ เป็น เอช สองหกสี่ ใช่ไหมคะ เลือก เอ็ม พี อี จี โฟร์ นะคะ จากนั้นก็สามารถกด Export ได้เลยนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะรอให้เครื่องเนี่ย Export ไฟล์ภาพให้เรียบร้อยนะคะ กดโอเคค่ะ ตอนนี้ไฟล์มาแล้วค่ะ ลองเช็คไฟล์ซิว่าหน้าตาเป็นแบบไหนอ่าเรียบร้อยเลยตามที่เราตัดเลยนะคะ ก็จะมีคำว่า Calendar Setup นะคะ แล้วก็จะมี Timeline ตามที่เรากำหนดมาเรียบร้อยนะคะอ่าเปิดกล่อง ดูซิว่าปฏิทินหน้าตาเป็นแบบไหน ตัดต่อเรียบร้อยแล้วด้วย CapCut เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ จากบทเนื้อหานี้เนาะเราจะได้หลักการของการตัดต่อผ่าน CapCut แล้วเราได้ลองฝึกปฏิบัติด้วยนะคะ จะเห็นว่าทำไม่ยากเลย เราลองดาวน์โหลด CapCut นะคะ แล้วลองตัดต่อดูนะสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเรียบร้อยสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ในเนื้อหาบทถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ